โอ้ย มาขายเครื่องอีกแล้วพี่น้องสบายดียามเช้าๆมาขายเครื่องอีกแล้ว
สบายดี ขายเครื่องมีถั่วดิน มีห่อส้มหมูเด้อ
เอาแม่มาก่อนจะเอาหยังสาวสิจ่ายให้กิน
เอาไหมลูก
มาแม่ปุ้ย
เกรงใจ
มาเอารถมาแม่ปุ้ย
เอารถมาเอาหิมะสาวจ่ายให้ลูก
มาเอารถ สาวถือเลขเมื่อคืนนี่
หิมะ ถือใครนะ
อุ้ยบ่ต้องเกรงใจมาเอารถสาวถือเลขสาวสิเลี้ยง
ถึงหลาย มาหิมะเอาเลยนี่ขนมมานี่
ถามมันถือหลายบ่ถือ10,000พี่น้องเอ้ย
นี่ขนมอยู่
ประมาณ
ในเซเว่นนี่
1,000กว่าบาทนี่แล้วบ่ได้หลาย
เอาฮะเอาตัวไหน
มาแม่ เอาน่ะมาเลือกเอาไว้พา
แซ่บขนมมาเลย
เอาหยังลูกจะสิกินหยัง
เอาเราให้ชื่อเด้
เอาโลดสาวสิซื้อให้กินเอาแม่ปุ้ยมาเลือกเอาแม่ปุ้ย
เอาไหมลูก
นี่เอาปลาต้องโกนเอาบ่
เอาโลดจะเอาตัวใดก็เอาเออเอา
ขอบใจเด้อ
แม่ปุ้ยเลือกเอา
โอ้จักความ
เอาอีนะ
ลูกสาวแก้วได้นะคะ
นี่ตัวนี้ลูกนี่แซ่บนี่
อย่ามันสิเลือกเอาตัวใด
เอ
<laughs> ให้มันเลือกเอา
อ คอยแนะนำตัวแซ่บ
เออจะแนะนำตัวแซ่บเอาเลือกดูค่ะ
เออนี่
น้ำนี่หมูแม่น้ำ
มันบ่มีน้ำลูกเอ้ย ห่อตัวใดขายได้เลย
ห่อส้มห่อห่าเจ้น
มือห่อใหญ่บ่วะ
ไงส้มมาผักควร
เอาแล้วแม่ลูกจะเอาหยัง พี่น้องเอาโต๊ะเฮาก็อยู่รถล่ะ
หมักกระทันก็มีหมักกระทันก็มี
พอ <laughs> จะหลักกินได้มั้ย เอาแล้วแม่ลูก
เอาบ่
แซ่บไหมขนมมัน
แซ่บ
แซ่บ มีครบหมด
ตัวเจ้าแล้วแต่ว่า
เราอยากเรากินเรา อ้อมผักขี้เหล็ก
เอา
ซุปหน่อไม้นี่แซ่บอยู่บ่ซุปหน่อไม้วะ
ก็เคยซื้อผมมืออยู่นะ
มกหยังอันนี้
มกเป็ดอะนะ
โอ้ยมกเป็ดแล้วบ่อยากปานใด
เอาสุปหน่อไม้นะคันเอากระคัก
แซ่บบ่
ก็เคยกินก็ค่อยยังกินอยู่คันเจ้าบ่เอาค่อยก็สิกินดอก
เขาเอาไปเท่าไรแล้วคะ
เออ
ปลาต้องโกจะผ่านบ่ลุง
10,000
ที่5,000
ตัวนี้ห้า ของไอ้นางนะเอายังเอาหนึ่ง
มันเอากุ้งกับมันนะ
เออฮะ
มันเอากุ้งขนมมันอะเดียวขนม
อันเดียวบ่
เออ
อันเดียวเนาะ10 20 25
25เนาะ
โดย
มาเอานี่ให้ข่อยข่อยสิเอาหมักถั่วดินนี่ เอาถั่วดิน2ถุง
โดยโดยโดยขอบใจ
ทอดก็บ่ได้เนาะหมักถั่วดินนี่เนาะ
ตัดเอา
เท่าไรแล้วนะ ซื้อซอยลาวกับพี่น้องเอาห่อส้ม
20 30
พ่อค้าเด้อพ่อค้าบ่มีถุงยาง
โดยมันมีทงย่างมันทงย่างนะเจ๊ ค่อย
อัดอันของเจ้าเนาะตัวนี้เป็น20
โดยโดย
65เนาะ แม่นบ่
เบิ่งไหล
45เอาเป็น20 65โอ้ยไหลไหม้ซังถึกเลย
ไหลไหม โดยทึกแหละ
ต้มหมี่กำลังสิกินกับเด็กๆ
10 20 30 40 50 60 65
เออ65
โดย
เออจ้าอันนี้ได้สักกินอีสางอันนี้นะ
ก็บ่ให้บ่ห้อง
บ่ลูก <laughs> กินพี่สางเจ้าสิกินพี่สางเนื้อเออง่ายซะก่อนลูกเอ้ย
เอ๊ะบ่ให้บ่ห้อง เอ๊ะ โอ้ยจักหน่อยก็แล่นนำลังอีลงเลย
พอกินนะพี่น้องเอ้ย
สบายก็ไปลุง
สวัสดีครับป้าลุง
มามา สบายดีพี่น้องมื้อนี้ต้มมาม่าสู่เด็กๆกิน เดี๋ยวนะอ้อ
เอ๊ะ
ขอจะลูกมันฮ้อน
นั่งเด้อนั่งเด้อ
เออ
อู้ต้มสามห่อดึกว่าจะต้มหลายห่ออยู่
หลายห่อเลยเบิ่ง
กี่ห้อเลย
เอาไข่
กี่ห้อน่ะแม่นะ
กินอยู่บ่ล่ะนี่ เอาน้ำมาปุ้ย
น้ำบ้า
น้ำบ่เอาเอา ต้มมาม่าสู่เด็กๆกิน นั่นเด็กๆบ่อยากพี่น้อง
ที่บ่เป็นมาจัง
ต้มสี่ห่อพี่น้อง
แม่จะมีบ่นั่นน่ะ อันนั้นเด้ ตัวบวงดินน้ำแดงมันที่บ่เป็นมาจัง เป็นบ่ เป็นอาชีพ
เอาบ่ทอม
สอบเอาบ่ ว่าสอบที่เป็นเลย
ปุ้ยปุ้ย เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวบ่เป็น เอาบ่ซ่อมนะ
บ่เป็นบ่เป็น เอาสอบใหม่แม่สอบใหม่
แม่ป้าอยู่คนเดียวนะ ป๊าปี ป๊าปี
เอาลงมาน่ะ
ไม่ซ่อมหรือบ่เอาบ่
ใส่ซ่อมปุ้ยใส่ซ่อมขี้บ่เป็นเลย
จะสอบเอานี่ สอบตัวนี้ นี่ที่นี่มานี่
ลอง มองใส่ไม่ถูกลูก
หยิบเอายา หยิบเอายามันเลย
ฟังเดียว
เอายาแบบนี้
คือบ่กินซี้นบ่
ยังบ่อยาก ข่อยยังบ่อยากกิน ข่อยสิกินยังไม่อยาก
กินหมูเนี่ยแซ่บ ส่วนน้ำมันแซ่บ โดยลูก กินผู้เดียว เนื้อมันเลยพี่น้อง โอ้ย ลูกแม่ลูก แพงลูก แม่แพงลูก อยากกินหมู โอ้ย แพงลูก โอ้ย แม่แพงลูก พ่อเอามาก่อน
อิ่ม อิ่มแล้ว โอ้โห งาม
มาโตอีกคน
กินยา
บ่อยากบ่ปุ้ย ฮะ
อยากบ่
อิ่มละ
ให้อ้ายกินเนาะ
กิน
ให้อ้ายกินอีก เอาก่อน กินของน้องบ่เป็นหยังดอก เอาพี่น้องไปก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
บาย
บ๊ายบาย
บาย อุ๊บ